ลุงตุ้มสวนเกษตรอินทรีย์ครับ ลุงตุ้มมาที่โครงการที่ 8 เพื่อมาดู ลูกบ้านนิดนึงเพราะว่าวันนี้เขานัดกันเพื่อที่จะเอา ปลาช่อนขึ้นนะครับลุงตุ้มให้คนงานนี้เอาน้ำ สูบน้ำขึ้นนะใช้ ไดโว่3 นิ้ว2 แรงสูบออกนะสูบออกไปไว้แปลงอื่นก่อนแล้วก็ จะล่าปลาช่อนเพราะว่า มันมากินปลาตะเพียน กับปลานิลที่ลุงตุ้มปล่อยไว้ให้ลูกบ้านเนี่ยกินหมดเลยครับเราก็สงสัยเอ๊ะทำไมหญ้ามันไม่หายไปผักบุ้งไม่หายไปเพราะปลากินพืชมันหายหมดเพราะว่าปลาช่อนนี้แหละนะฮะเขาก็พาทีมงานเขามา น้องปิงปองไอ้พวกนี้ปล่อยกลับไหมปิงปองลูก
ไหนคะ
เนี่ยพวกเนี้ย
ไม่น่าปล่อยเพราะว่ามันติดไอ้นี่แล้วอ่ะมันจะตายถ้าเราปล่อยกลับ
มันปลากินปลาทั้งหมดลุง
อ๋อเหรอ ฮะ
ปลากินปลา
ปลากินปลา
ไม่หมายถึงลุงตุ้มบอกว่าเราหว่านแหไปถ้ามันติดแหขึ้นมาเราโยนลงไปเคยโยนแล้วมันตายอ่ะมันไม่รอดอ่ะ
ไม่ปล่อย
ไม่ปล่อยแล้วเอาหมดเลยใช่ไหม
เอาเข้าท้องเลยปล่อยเข้าท้องลุง
ปล่อยเข้าท้องเอาแล้วแต่นะ
เราเลี้ยงใหม่เริ่มเลี้ยงใหม่
เดี๋ยวปล่อยใหม่
คุณเป็นเจ้าของเองก็แล้วแต่ไม่รู้ปลาช่อนเอาให้หมดเด้อวันนี้นะ
ไม่เห็นอ๋อนี่ไงได้มาตัวหนึ่ง
ไหน
นี่ไง
ปลาช่อนนะ
เออ
ได้ตอนไหน
ไม่รู้
เออปลาช่อนมีตัวหนึ่ง
เนี่ย
ใครมา
แล้วก็มีปลาดุกด้วยปลาดุกไม่ได้เลี้ยงก็มีเนาะ
เอ้า
ใครได้ปลาช่อนมา
ไม่รู้
มีตัวเดียวทั้งแปลงก็ป่ะ
พอใครได้ปลาคอมา มีคนจับปลาคอได้อยู่บ่ เออ มาจากไหน
อ๋อตะจุมมั้งตะจุม
อ๋อ
ได้ตัวหนึ่งอยู่แต่หลุดไปแล้ว
เออนี่เราจับได้เหรอ
หลุดมือฮะ
เราจับได้เหรอ
ตัวใหญ่ไหม
ไอ้ต้อมบอกป้าเท่าอ่ะ
มีตัวหนึ่ง
ฮะ
เนี่ยลุงตุ้มให้ลูกน้อง
เออฉันจับได้เหรอ
มาช่วย ลูกบ้านนะครับลูกบ้านก็พา
ดูสภาพพี่
ดูสภาพ
เพื่อนๆมา ลุยกันโคลนมันเยอะไปนิดนึงเพราะว่าในนี้มัน ดินมันนิ่มนะฮะ
ดินใหม่ดินใหม่
ดินใหม่ เดี๋ยวล่ากันก่อนแล้วค่อย ปล่อยปลากันใหม่เพราะว่าสังเกตดูแล้วว่าทำไมผักบุ้งมันที่อยู่ตรงเนี้ยมันไม่หายไป เป็นเพราะว่าปลากินพืชเราหายไปหมดละ ฟากนู้นเป็นบ้านคุณตุ้มครับ บ้านคุณตุ้มที่อยู่เยอรมันแกก็เป็นห่วงบ้านแกเนาะแกก็กลัวว่าไม่มีคนดูแลจริงๆแล้วลุงตุ้มก็ดูแลให้อยู่ตลอดนะครับวันนี้ก็สั่งว่าให้ถ่ายรูปต้นไม้ให้ดูหน่อย เข้าใจว่าคนอยู่ทางไกลอยู่เยอรมันนี่แหละ ก็เป็นห่วงปลูกต้นไม้ไว้ว่าโตหรือยังเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเสร็จแล้วลุงตุ้มจะเดินไปถ่ายแปลงข้างๆนะครับ ฝั่งนี้ก็อยู่เยอรมันเหมือนกันคุณสมร เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูว่าต้นไม้ยังอยู่ดีไหมคุณสมรไม่ต้องห่วงนะครับในคลิปนี้ลุงตุ้มถ่ายให้ดูทั้งหมดนะครับ นู่นครับ
โอ้ยสงสัยต้องให้ลุงซื้อเครื่องตัวไอ้นั่นแล้ววะ
หวานเข้าไปละแล้วไพรมันขึ้นนะครับน่าจะปลาช่อนแน่นอนเลย
สงสัยต้องให้ลุงซื้อเครื่องดูดขี้ตมแล้ว
เอาไหมล่ะดูดไหม
ดูดขี้ตมออกอีกโอเคนะลุง
เออ
ลึกมากเลยนะ
ดูดโคลนออกดีกว่า
เฮ้ยต่อคอยนี่เดี๋ยวเพิ่ง
นั่น
จริงเหรอ
เฮ้ยไปไหนแล้วไป
ไหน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 
เฮ้ยออกครับ
โอ้
มันมุดขี้ดิน
อ่ะหลุด
มันมุดตมเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยว เฮ้ยมันตัวอย่างมันคือเงาๆว่ะ
งู
บักก๊อด
งู
ก๊อดมาดิก๊อดตกไงนี่ เฮ้ยปากคออีนี่อุ้ยโมเมนต์ปากคอเว้ย
โอ้
มันตกลงยังไงกันแน่ มันอีหยังกันแน่วะ
มันจับได้ไหมเนี่ย
จับได้แล้วนี่
โชว์เลย
เดี๋ยวใจเย็นปลาสลิด
อ่ะดูดิโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ปลาสลิดปลาสลิดปลาสลิดตัวใหญ่
ไม่มีหรอกปลาสลิดไม่ได้ปล่อยไว้
เต็มเลยลุงมีแต่ปลาสลิด
อ่ะจริงเหรอ อ้าวเหรอมันมาจากไหนวะเนี่ย
น่าจะหลุดมาจากบ่อ
ฮะ
เป็นไงได้ยัง เจอไหม
มันติดมือผมอยู่นี่
เอาเหรอ ยกแหขึ้นมาดิ
นี่
ปลานิล
ปลาสลิดลุง
สลิดเหรอ เอ๊ะลุงไม่ได้ปล่อยปลาสลิดไว้เด้อโอ้
ไม่มีนิลเลยเนี่ยอันนี้ไม่มีนิล
ฮะ ปลาสลิดลุงไม่ได้นั่นไว้นะลุงไม่ได้ปล่อยเด้อ เดี๋ยวปลาช่อนหลุดไปละเดี๋ยวไปดูไปช่วยกันเอาไฟช็อตเลยไหม
ยังอยู่บ่มา
เออไปลงไปลุยกันปลาช่อนยังอยู่ เห็นเสียงดังๆ เห็นเสียงดังๆได้ปลาช่อนนะ
เฮ้ยได้แล้วว่ะ ปลาช่อนตัวแรก
โอ้นี่แหละที่มันกินปลานิลของลุงหมดอ่ะ
รับพิมพ์รับพิมพ์ ปลาช่อนตัวใหญ่อยู่
โอเคได้ต้มได้แกงแล้วนะ ได้ปิ้งนะ ตกลงปลาช่อน2 ตัวแล้วนะ กิจกรรมเขาอย่างนี้แหละ สรุปเมื่อกี้นี่คุยกันหลังไมค์สงสัยต้องล้างบ่อเอาขี้เลนขึ้นทั้งหมดนะครับเดี๋ยวตากบ่อนิดนึง
เรียนลึกมาก ประมาณครึ่งเมตรอะ
จะล้างเลยหรือว่ายังไงหรือว่าปล่อยน้ำเข้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวรอว่าหน้าแล้งดีกว่าไหมไม่หน้าแล้งให้มันหมดฝนก่อนดีกว่าไหม หมดฝนก่อนดีกว่าแล้วก็ค่อยมาลากเลนขึ้น เพราะตากบ่อ 2-3 วันก็ลากเลนได้ละเอาแมคโครขึ้นมาล้วงเอาก็ได้หรือว่าจะเอา คนโกยเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง
โอ้คนโกย
ไม่ไหวเนาะ
ไม่ไหวลุงครึ่งหนึ่ง
เอาอย่างนี้ไหม
เหมือนเครื่องดูดสวนมะพร้าว
เดี๋ยวลุง จะกำลังจะทำโครงการ10อยู่เนี่ย เดี๋ยวแมคโครลุงมา เอาไหมทีเดียวเลยไหม
ทีเดียวเลย
เดี๋ยวชวนบ้านอื่นด้วยเดี๋ยวแมคโครลุงมาจบจากโครงการ10ที่อยู่ด้านหลังเนี่ย แล้วก็ ตากบ่อไว้แล้วก็เสร็จแล้วก็ล้วงขึ้นทีเดียวเลยเนาะ
ทีเดียวแล้ว
นะ
ค่อยเริ่มใหม่
ใช่พอล้วงทีเดียวดินเนี่ยเดี๋ยวเรามาโปะไว้ข้างหน้าเพราะว่าเอาไว้ปลูกต้นไม้ได้เพราะดินมันดินดีเนาะ เอาอย่างนั้นแล้วกัน แปลงของคุณสมรที่อยู่เยอรมันนะฮะ อยู่ติดกับแปลงน้องต้อมเนี่ย ของคุณตุ้มอยู่ฝั่งนู้นนะฮะจะเห็นหลังคาอยู่นู้นขาวๆนะครับแล้วก็แปลงของน้องต้อมติดกันนี่แปลงของคุณสมรที่อยู่เยอรมัน ลุงตุ้มดูแลให้ตลอดนะครับไม่ได้ทิ้งไปไหนหรอก หญ้ามันขึ้นบ้าง เพิ่งตัดไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วขึ้นอีกแล้วครับช่วงนี้หน้าฝนก็ดูแลค่อนข้างยากนิดนึงแต่ต้นไม้เนี่ยโตขึ้นหมดแล้วครับ ข้างหน้าเนี่ยจะมีไม้สักแล้วก็กระถินเทพาแล้วก็มะยมตอนนี้ก็โตแล้วข้างในก็จะเป็นขี้เหล็กแล้วก็มะม่วงแล้วก็ฝรั่ง นะต้นสักก็ขึ้นฝั่งนู้นก็ไผ่ก็ขึ้น บ้านด้านข้างนี่ก็ยังบรรยากาศดีอยู่มีวัวอยู่นะครับจะมองเห็นอยู่ว่า ชาวบ้านก็ยังเอาวัวมาเลี้ยงอยู่เป็นพล็อปอย่างดีให้เราเลย ฟากนี้นะฮะที่ติดกับแปลงน้องจักร ตรงนี้คุณสมรแกบอกว่าลุงตุ้มช่วยเอา ลีลาวดีลงให้หน่อยนะครับ ลุงตุ้มก็ลงไป3ต้นแต่ฟากนู้นนะยังมีต้นคูณยังอยู่นะต้นคูณก็ยังเล็กอยู่ ลีลาวดีต้นนี้ไม่ตายนะครับแตกใบละ เดี๋ยวอาจจะต้องบำรุงมันนิดนึงเพราะมันโตช้า ต้นอื่นๆก็ขึ้นแล้วครับลีลาวดี เดี๋ยวต้องใช้ระยะเวลานิดหนึ่งเพราะว่าช่วงนี้ ฝนมันตกต้นไม้มันก็ไม่ค่อย แตกเท่าไหร่ถ้าหมดฝนปั๊บนะ กิ่ง ใหม่มันจะขึ้น นี่ครับต้นนี้ก็ขึ้นดีเลย ฝั่งนู้นก็เป็นคันคลองชลประทานเนี่ยพล็อปเรามีพล็อป มีวัวนะครับเนี่ยนะมองเห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยห่างจากนี้ประมาณตั้งไม่เกิน200 เมตร ตรงนี้เป็นโครงการที่10ก็จะขึ้นเร็วๆนี้เดี๋ยวติดตามลุงตุ้มไว้นะครับเพราะว่าโครงการที่10เนี่ยลุงตุ้มก็คิดว่า ทำทั้งหมด20กว่าแปลง นะที่แรกว่า18แปลง พอดีซื้อที่เพิ่มขึ้นมาได้อีกก็เอา20กว่าแปลงทีเดียวมันจะได้เป็นโครงการที่ใหญ่นิดนึง ถนนในโครงการเนี่ยกว้าง8เมตรนะครับแล้วมีวงเวียนอยู่ตรงกลางด้วยลุงตุ้มจะเปิดแค่1เดือนเท่านั้นแหละเพื่อที่จะให้จองกันไว้แล้วก็จะปิดไว้ ขอทำงานให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยเปิดใหม่อีกทีนึงดูสภาพแล้วค่อยตั้งราคากันใหม่ ว่าช่วงแรกเปิดเพื่อเอาทุนกลับก่อนพูดตรงๆนะครับเปิดเพื่อ ขายให้คนที่สนใจที่เป็น FC ตัวจริงของลุงตุ้มที่ดูกันหลายโครงการมาแล้วแล้วซื้อไม่ทันเนี่ย โครงการ10ครับ เดี๋ยวลุงตุ้มกลับเข้าไปดูในแปลง ของน้องต้อมต่อให้เขาจัดการเรื่องปลาช่อนกันถือโอกาสถ่ายให้ดูนะครับติดตามลุงตุ้มไว้ขอบคุณนะครับที่ติดตาม ลุงตุ้มสวนเกษตรอินทรีย์ครับ